ไม่ได้เคลมว่าผมจะรักษานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมอ่ะเป็นคนที่สามารถดีไซน์พลังงานให้กับเฉพาะบุคคลได้ คนนี้ขาดธาตุน้ำคนนี้ขาดธาตุไฟอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราสามารถที่จะจูนพลังงาน โดยการใช้พลังเรกิบวกกับ sound healing
อือฮึ
ในการค่อยๆจูน มันเหมือนกับตอนที่เราไป พอเราเกิดสภาวะที่มันไม่สมดุล
ค่ะ
เราไปทะเล
จ้ะ
ได้ฟังเสียงคลื่น ได้ลมปะทะหน้า
ธรรมชาติบำบัดนั่นเอง
นั่นแหละครับก่อนอื่นต้องออกตัวว่าผมไม่ใช่คุณหมอที่มารักษาโรคนะครับ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใช่พ่อมดและหมอผีด้วยนะครับศาสตร์เรกิเนี่ยครับเร
อืม
แปลว่าพลังจักรวาล
อืม
กิเป็นพลังชีวิตก็คือพลังชีวิตที่ใช้พลังงานจักรวาลในการจัดสมดุลในร่างกายนะครับ
ค่ะ
ความทุกข์ความเศร้า ความกลัว ความกังวล
อือฮะ
เรกิเนี่ยครับโดยทั่วไปเราก็จะรู้จักว่าเขามาจากญี่ปุ่นเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ของผมเนี่ยจะเป็นศาสตร์เรกิที่มาจากสายอินเดีย
อ๋อ
ญี่ปุ่นกับอินเดียสองประเทศเลย
ใช่ ผมจะฝึกในสายของโยคีนะครับ
ค่ะ
ที่จะฝึกในส่วนของจักระ แล้วการดึงพลังงานจักรวาลของผมเนี่ย ผมจะใช้ในการเปิดตาที่ 3นะครับ
อือฮึ
เชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะครับ
จ้ะ
หรือตอนนี้ที่เขาเรียกว่า higher self ครับผม
โอเค